เนื่องจากอะโวคาโดนั้นเป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติช่วยลดริ้วรอยที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาได้เป็นอย่างดี การบริโภคอะโวคาโดอยู่เป็นประจำ จึงส่งผลให้ท่านดูอ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่เสมอ สิบ อะโวคาโดช่วยบำรุงผิวพรรณและเส้นผม ถูกต้องแล้วครับ ก็เพราะว่าอะโวคาโดมีไขมันดีที่สามารถสกัดออกมาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมและผิวพรรณของเราได้นั่นเอง เนื่องจากอะโวคาโดมีคุณสมบัติที่ให้ความชุ่มชื้นแก่เส้นผมและผิวพรรณของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพที่สูง หากท่านพบว่ารากผมของท่านแข็งแรงขึ้นกว่าเก่า ผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่กว่าที่เคยเป็น ให้ท่านลองสำรวจดูว่าท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่บริโภคอะโวคาโดอยู่เป็นประจำหรือไม่นะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงและความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับอยากมีสุขภาพดี